ดีนะ ไล่แขกด้วยหน้าตาแบบนี้ไม่รู้จะเปรียบได้กับอะไรอีกแล้วฮะพูดไม่ออกเลย
แม่เพิ่งรู้นะพินทู ลูกลืมหมดแล้วเหรอว่าครอบครัวของเรามีธรรมเนียมยังไงการพูดกับคนอื่นน่ะ แล้วก็วิธีการปฏิบัติต่อคนอื่นลูกลืมไปหมดแล้วเหรอ
แม่ครับฟังผมก่อนสิ
มีเหตุผลอะไรนักหนาจึงต้องเข้าประกวดนั่นนะฮะพินทู แม่เองก็ไม่คิดว่ากฤษณาจะเอาด้วย ไม่รู้ว่าการประกวดนี้ดียังไงเธอถึงชวนลูกเข้าร่วม แล้วลูกล่ะลูกหลงเชื่อคำเธอและลืมเกียรติของตัวเองในครอบครัวไปแล้ว
ไม่ใช่นะครับแม่ช่วยฟังผมก่อนได้ไหม
ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น พ่อหมดความเชื่อถือในตัวลูกไปหมดแล้วล่ะรู้บ้างไหม ลูกชายและลูกสะใภ้ของตุนตุนซิงไปแสดงละครสัตว์ให้ชาวพคันปุระดูอย่างนั้นเหรอโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ มันช่วยก่อนนับถือพ่อมากขึ้นสินะใช่ไหม เคยคิดถึงผลที่ตามมาบ้างหรือเปล่า โมโอมพนามอะไรอยู่เล่าฮะ
หยุดก่อนเถอะครับ คุณพ่อครับ บางทีพ่ออาจจะลืมไปผมจะบอกพ่อเอง ผมเคยมาขอยืมเงินพ่อแล้ว แต่พ่อปฏิเสธ แต่ว่าผมต้องใช้เงินไงครับ ผมก็เลยตกลงเข้าประกวดคราวนี้ไงเล่า
โอ้งั้นเหรอที่แท้เป็นเพราะเจ้าสวัสดวีคนนั้นนั่นเองนี่ลูกเอาชื่อเสียงพ่อไปขายในตลาดอยู่รู้หรือเปล่า งานกระจอกแบบนั้นน่ะ ทำไมไม่ทำอะไรที่มันดีกว่านั้นล่ะฮะให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยอ่ะ
คุณพ่อครับงานไม่มีใหญ่หรือเล็กหรอกครับ พอผมทำงานให้พ่องานเดียว ผลเป็นยังไงภรรยาของผมถูกไล่ออกจากงานแล้วพ่อของเธอต้องมาตาย พ่อลืมเรื่องนี้ไปแล้วเหรอครับแต่สำหรับผมมันยังเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเลย เอาจริงๆผมไม่ได้ช่วยกฤษณาหรือครอบครัวของเธอนะ แต่ผมพยายามล้างบาป ให้กับครอบครัวตัวเอง
เข้าใจแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าลูกจะไม่ได้เข้าใจอะไรได้มากเลยใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดลูกยังทำตามใจชอบแบบนี้อีกต่อไปแล้วก็ ลูกกับพ่อก็คงคุยกันต่อไปไม่ได้ ถ้าลูกมีปัญหากับพ่อมากขนาดนี้แล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไป
ก็ได้ครับ ผมเข้าใจทุกอย่างดีมาก พ่อไม่อยากให้ผมอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ก็ได้ ผมจะไปจากที่นี่ ให้เร็วที่สุด
นี่บ้าไปแล้วเหรอ นี่พินทูสิง นี่ลูกฟังพ่อก่อน ลูกชายเธอเป็นบ้าไปแล้วเห็นไหมฮะ เฮ้ย
1 2 1 2มาเร็วทำตามนี้เลย
1 2
พี่คะก้าวไปด้านนี้ก่อนแล้วค่อยก้าวไปด้านข้างแบบนี้นะคะ
พี่ก็ทำตามที่น้องสอนแล้วนี่นา
ไม่ใช่ค่ะพี่ทำไมอีกทีนึง
1 2
ไม่ใช่ไปข้างหน้าค่ะพี่
จันจันไหนลองบอกพี่อีกทีแล้วทำให้ดูสิ
โอ้ยนี่พี่คะหนูบอกไปตั้งกี่ครั้งแล้วคะเนี่ยพี่ก็ทำไม่ได้สักทีอ่ะพี่เขยน่ะเป็นเร็วจะตาย เขาเต้นเก่งด้วยนะเห็นไหมคะถ้าพี่อยากจะเต้นกับเขาก็ต้องฝึกให้หนักนะแล้วก็ถ้าพี่เขยไปทางเหนือพี่ก็ต้องไปทางตะวันตกแบบนี้เข้าใจหรือเปล่า
โอ้โห นี่ชมพี่เขยมากไปแล้วนะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเองคอยดูนี่
โอ้ย เฮ้ย
มานี่เลยนะ
เดี๋
นี่หยุดนะ
ยว
จันจันทำอะไรของเธอนะฮะเห็นไหมว่าของหล่น เดี๋ยวพี่กับกฤษณาจะจัดการเธอเองรอเดี๋ยวธนะคอยดูสิมานี่เลยนะนี่
เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมพวกพี่ถึงมาแกล้งน้องสะใภ้ผมล่ะครับ
จะจัดการให้น้องสะใภ้ของคุณเข้าใจยังไงล่ะช่างยียวนเหลือเกินใช่แล้วพินทูทุกวันนี้นะเหิมเกริมจริงๆ
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นจันจัน เป็นอะไรกันน่ะ
ไม่ค่ะพี่ไหนมาซิว่าใครกันแน่ที่เหิมเกริมจะทำร้ายคนอื่นเห็นไหมคะว่าพี่สาวสองคนรวมตัวกันรุมแกล้งน้องสาวตัวน้อยน่ารักคนเนี้ย
งั้นเหรอ ว่าแต่ที่พูดแบบนั้นคืออะไรอ่ะนี่ พี่หมายถึง น้องสาวตัวน้อยน่ารักเนี่ย น่ารักตรงไหนเหรอ ตรงไหน
ได้เวลาที่พี่เดือดร้อนนะฉันเข้าข้างพี่ตลอดแต่ตอนนี้ดูพี่กลับลืมน้องสะใภ้ตัวเล็กๆคนนี้แล้ว ไม่ยุติธรรมที่สุดเลย
นี่น้องพินทูไปนั่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่เอาชากับน้ำมาให้นะ
เฮ้ย พี่เขยคะ พี่ยิ้มเย้อฉันไปเถอะนาเดี๋ยวตอนฉัน สอนพี่เต้นรำนะ ฉันจะเปลี่ยนท่าเต้นให้หมดเลยคอยดู สอนให้เหมือนเวลาลิงเต้นกันน่ะ คอยดู
ทำไมลูกปิดเพลงทำไมเนี่ย
ถ้าทำไมปิดเพลงล่ะลูก
ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่เต้นแบบนี้นะรับรองเลยว่าคนดูลุกหนีหมดแน่
งั้นเหรอ
ลืมกรรมการคนอื่นไปเลยหนูคงช่วยไม่ได้ด้วย หนูต้องไปทำงานแล้วซ้อมเต้นต่อไปนะคะไม่งั้นทุกอย่างก็จะสูญเปล่าหมดเข้าใจไหมคะตั้งใจซ้อมด้วยล่ะ ไปก่อนนะคะ
พิงกี้
โอ้ยนี่แต่เรากำลังซ้อมอย่างหนักนะก็เพราะว่าพวกเราน่ะไม่มีคนเก่งแบบจันๆมาสอนนะสิโอ้ย
พี่คะออกมาทางนี้นะคะส่วนพี่เขยก็มาทางนี้ เอาล่ะเริ่มได้เลย เอาอีกทีค่ะ
ไม่ล่ะพี่ทำไม่ได้หรอก
นี่พี่คะ
พักสักเดี๋ยวเถอะนี่กฤษณาไม่ต้องกระวนกระวายใจขนาดนั้นหรอก อย่างที่ฉันบอกว่า
พี่เขยคะ พี่สอนพี่กฤษณาเต้นได้เร็วมากเลยอะ มาค่ะ ลองอีกรอบนะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ฝึกหนักจนทำได้ดีมากเลย เอาล่ะ ฝึกกันมามากพอแล้ว นั่งพักเถอะค่ะ
โอ้ย มาเถอะ
เหงื่อโซกกันเชียวนะเปียกมาลอกมาแลกเชียวเอานี่ดื่มน้ำชีคันจีกันหน่อยจะได้สดชื่นขึ้นนะจ๊ะ ฝึกกันหนักมากเลย เทวาคงอวยพรให้ลูกประสบความสำเร็จแน่
แม่ครับ คนที่ทำงานหนักคือจันจันครับ ทั้งตะเบงเสียงและสอนให้เราเต้นไปด้วย
โอ๊ยตายสายแล้วมัวแต่ซ้อมจนลืมไปเลยอ่ะ หนูต้องรีบไปเรียนแล้วอ่ะ ไปก่อนนะคะพี่
จะไปดูพวกพี่ที่งานประกวดไหม
แน่นอนต้องไปหลังเลิกเรียนนะคะ
แม่คะ แม่ต้องไปดูพวกเราด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างพินทู ตื่นเต้นหรือเปล่าล่ะ
ตื่นเต้นสิครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ <laughs> ทุกคนจะไปดูการประกวดไหมครับ
น้องพินทู เดี๋ยวน้องล่วงหน้าไปก่อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวพวกเราจะตามไปทีหลัง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย คิดอะไรอยู่
คือฉันคิดว่า เราน่าจะไปที่บ้านแล้วไปขอพรกับพ่อแม่คุณด้วย
ลูกชายและลูกสะใภ้ของตุนตุนซิงไปแสดงละครสัตว์ให้ชาวพคันปุระดูเหรอโอ้โหสุดยอดจริงๆมันช่วยคนนับถือพ่อมากขึ้นสินะฮะ
กฤษณา คุณเป็นคนที่คิดอะไรดีๆเสมอ แต่ผมว่านะ ถ้าเรากลับบ้าน เราอาจจะไปสายก็ได้
ไม่หรอกไม่สายแล้วค่ะ เราก็อย่าอยู่นานเกินไปสิคะ ไปขอพรท่านแล้วรีบกลับ
นี่ คุณไม่รู้บ้างหรือไง ถ้าเรากลับบ้านแล้วรีบออกมาเนี่ย มันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ พ่อกับแม่ก็คงไม่ชอบใจหรอก เอาแบบนี้แล้วกันนะ ค่อยมาหลังจากที่เราประกวดเสร็จ ค่อยเอาถ้วยรางวัลมาทีเดียวเลยดีกว่า
ไปเถอะนะคะ คือว่าฉันไม่อยากไปโดยที่ยังไม่ได้ขอพรพวกท่าน
ก็ได้
ใช่แล้วฉันเข้าใจแล้วพูดซ้ำมา3 รอบแล้วนะ
ตอนนี้พระคันปุระเสื่อมเสียหมดแล้ว แล้วคุณเห็นไหมว่าการประกวดกะโหลกกะลานั่นน่ะกำลังจะจัดขึ้นในเมืองของเรานะ
ยอดเยี่ยมจริงๆทำไมจะต้องมาเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟังด้วย
ก็เพราะว่าลูกชายของคุณกับลูกสะใภ้ของคุณเนี่ยไปลงชื่อร่วมการประกวดนี้ด้วยยังไงล่ะ ตอนนี้เขาลือกันไปทั่วเลย ได้ยินข่าวหรือเปล่า และรู้อะไรไหม ตุนตุนซิง
นี่ ฉันเพิ่งนึกอะไรบางอย่างได้นะเดี๋ยวค่อยโทรหาใหม่อีกทีก็แล้วกันนะ
คุณพิทูกับลูกสะใภ้ของคุณรอที่ชั้นล่างครับ
คุณคะเพื่อเห็นแก่มหาเทพนี่ฟังฉันก่อนสิคะฟังฉันก่อน
นี่ผมทนเรื่องไร้ยางอายนี่ไม่ไหวแล้วคงคาเทวี อย่างแรกเลยคือการเอาชื่อไปลงประกวดงานสวะนั่นนะ และยังมีหน้ามาหาผมอีกหรือไงฮะหลบไปนะ
ฉันขอร้องคุณขนาดนี้ คุณยังไม่ยอมฟังฉันอีกเหรอคะ
เฮ้ย นี่บ้าไปแล้วเหรอคงคาเทวีฮะ
คุณแค่ไปกับฉันนะคะ
แม่คะ เราไปลงประกวดคุณและคุณนายพระคันปุระเพื่อชิงเงินรางวัลนะคะ คือว่า ก่อนไปเราอยากมาขอพรพ่อกับแม่ก่อน
ขอให้มหาเทพอวยพรให้สำเร็จ ความจริงคือแบบนี้นะลูก ในยุคของแม่ การประกวดแบบนี้ เรารับกันไม่ได้ พ่อของลูกก็คิดแบบโบราณ แต่ไม่มีอะไรหรอกนะพ่อเขาต้องเข้าใจแน่ๆไม่ต้องกังวลไปหรอกนะลูก ไปประกวดเถอะนะแล้วก็ตั้งใจทำให้เต็มที่
แม่ครับ เดี๋ยวผมตามทุกคนไปนะครับ แต่ผมขอทำงานให้เสร็จก่อน ขอดูรายละเอียดงานก่อนว่าวันไหนและที่ไหน
พูดเรื่องอะไรเหรอ ยังไม่ได้คุยกับคนอื่นใช่ไหมฮะ ตอนนี้ควรรีบไปคุยกับซัพพลายเออร์นะรีบไปจ่ายมัดจำล่วงหน้าแล้วก็ทำทุกอย่างให้เรียบร้อย งานนี้ทุกคนทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็เงินทุกอย่างเลยแล้วนายล่ะ
ผมเข้าใจทุกอย่างดีเลยครับพี่เขย ผมพยายามทุ่มเททุกอย่างที่ผมมี แต่ขอเวลาผมอีกสัก2-3 วันเถอะนะครับพี่ ตอนนี้ผมกำลังหาเงินทุนอยู่
พี่ก็หวังว่างานนี้จะเสร็จสิ้นสักทีไม่งั้นเนี่ยเธอจะต้องจ่ายค่าปรับแพงมากเลยนะ
ทำไมคุณถึงไม่พูดล่ะว่าจะช่วยเหลือระวีเรื่องเงินทุนที่ขาดอยู่นะ
คุณคิดว่าผมไม่พยายามเหรอฮะ ผมไปคุยกับคนหลายคน มีบางคนออกไปนอกเมือง ส่วนคนที่เหลืออยู่ก็ไม่มีเงินมากพอจะช่วยระวีได้เลยสักคน แต่นั่นก็เป็นเรื่องรองไปแล้ว ระวี ที่พี่มาที่นี่ก็อยากจะบอกว่าให้รีบไปจัดการแล้วก็จ่ายเงินตั้งแต่เนิ่นๆก่อนจะเสียค่าปรับ
ครับพี่ ผมจะพยายาม
แค่พยายามไม่ได้ต้องทำด้วย แล้วก็นะระวี ถ้าได้เงินมาเมื่อไหร่แล้วให้โทรบอกพี่ด้วยนะ
ตอนนี้ความหวังสุดท้ายของเรา ไม่ว่ายังไง ทั้งกฤษณาและพินทู ต้องชนะการแข่งขันคุณและคุณนายพระคันปุระเท่านั้น ฉันไม่รู้ว่าการเข้าประกวดในครั้งนี้ฉันทำอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่า แล้วฉันตัดสินใจผิดพลาดไหม แล้ว พ่อคุณก็ยังดูเป็นแบบนั้น
รอเดี๋ยวก่อนนะกฤษณาคุณคิดมากเกินไปแล้ว คุณจำที่แม่พูดได้ไหม ที่บอกว่า พ่อเป็นคนหัวโบราณน่ะ เพราะแบบนั้น เดี๋ยวพ่อจะต้องเข้าใจเราแน่ เพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทำอย่างกับคุณไม่รู้จักพ่ออย่างนั้นเหรอ พ่อน่ะคิดแค่ว่าถ้าเกิดเราแพ้พ่อก็จะเสียหน้าไปด้วย ถ้างั้น ตอนนี้เลิกคิดเรื่องอื่นได้แล้วนะแค่คิดเรื่องประกวดก็พอ เราต้องชนะ แล้วก็เอารางวัลมาให้พ่อ
สวัสดีครับทุกๆคนผมอมิตรเพื่อนของคุณเองครับ
และชื่อโซนีค่ะ
วันนี้เราได้มาพบกับการแข่งขันที่สุดแสนจะตื่นเต้นกันแล้วนะครับรู้ไหมครับว่างานนี้เป็นครั้งแรกในประคันภูระเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประกวดที่สุดยอดในครั้งนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับกรรมการของเราก่อนนะคะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะคุณดีปานใจสวรรค์ค่ะ คุณนายกามินีถากูลค่ะ คุณมาโนดดูเบค่ะ คุณบับบาลูซิงค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่เขตของเราคุณปริยังการาช ต้องขอขอบคุณกรรมการผู้มีเกียรติที่สละเวลามางานของเราในวันนี้เรารู้สึกยินดีมากเลยแหละค่ะขอเชิญทุกท่านเข้าประจำที่กรรมการที่อยู่หน้าเวทีได้เลยนะคะ ขอโทษค่ะพอดีฉันสะดุดนะ
ไม่เป็นไรมาเถอะ
เอาละครับทุกท่านผู้เข้าประกวดวันนี้ก็ได้แก่คุณปราดดีทิวารีและคุณมีนาทิวารีครับ
คุณอลักชามาและคุณนายอับราชามาค่ะ
คุณดีเนชโกยาวและคุณนายประภาโกยาวครับ
คุณซานโตสซิงและคุณนายรีนาซิงส์ค่ะ
คุณนรินทร์ซิงห์และคุณนายมัมตาซิงห์
คุณสุเรศฉัตราจีและคุณนายวันดานาฉัตราจีค่ะ
คุณบิหรีราชและคุณนายดีหตีราช
<laughs> เราอยู่นี่แล้
โอ้ย
ว
ลูกคงนั่งอยู่ด้านหลังอ่ะโอ้ยยังไงพวกเขาจะโหเราไหมเนี่ย
นี่เฉยๆนะ เขาต้องโหเราแน่เลย
คุณจวนีจอเบและคุณนายสุนิตาจอเบค่ะ แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรา นั่นก็คือคุณพินทูและคุณนายกฤษณาซิงค่ะ